สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นบูมแซด EP 2นะครับ อันนี้เลเวลเยอะขึ้น หรือเปล่า ของพวกนี้ไม่มีอะเครื่องแต่งกาย นี่เพิ่มมาใหม่ คือหมวก นี่หมวกอสูรชิงตา ก็ผมเหมือนเดิมก็มีหน้าใหม่ อสูรกายนะครับ อันนี้ ดวงตา แว่นตาไม่ได้ซื้อครับ นี่อันนี้ถ้าใส่ก็นี่นะครับ ตัวนี้ คุณว่าไหนดีวะ อันนี้เพิ่ม20อันนี้เพิ่ม20อันนี้แหละเท่ดี เนี่ยต้องการอันเนี้ยไอ้เขาผิด นะรอ EXP นะ รออีก2เอ้ยรออีก6เอ้ย42โคตรเยอะ เนี่ยอันเนี้ย เอาปืนกู เอาปืนน้ำหมด อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ได้แค่3อันอะ ฮ่า แป๊บหนึ่งครับ มาแล้วก็กลับกันต่อ กลับมาแล้วมาทำภารกิจกัน เข้าห้องไหนดีวะ สุ่มดู ครับ กา ก็สร้างห้องเองเลย กา โทรยืนยัน โอ้เวล18โอ้โห เวลเยอะกว่า แต่ใช่ว่าจะเก่ง โอ้ยไม่ถึง ตรงนี้ โทษทีครับ กินไข่มา โอ้โหมันได้ K A ATK อ่ะโคตรขี้โกงอ่ะ เออกูรู้โอ๊ยเดี๋ยว แป๊บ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  โอ้ยทีกูตายก่อนแล้ว โอ้ยเสียดาย ออกเลยไหม เนี่ยยังไม่ออก เพิ่มเลือด ต้องหน เออยังชั่ว มึงอย่าห่วง คด เอาฟื้นฟูมาไอ้พวกนี้ชอบเล่นที่โกงกัน ไอ้เชี่ยจะเป็ด กูเกลียดมาก กูขุดแล้วมึงคำกู